สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบเรื่องนี้สำคัญหลายๆคนอาจเข้าใจผิดได้เกี่ยวกับการถ่ายรูปกับน้องอย่าคิดกันแบบนี้น้าปลามีโพสต์หยุดเลยคนที่ชอบบอกแม่ๆคนอื่นว่าจะถ่ายรูปต้องให้รางวัลไม่จำเป็นเห็นมาหลายงานและไม่ให้รางวัลไม่มีมาลัยก็เข้าไปถ่ายรูปและจับมือได้ไม่ต้องฟังใครนะคะเวลาไปงานน้องมีผู้จัดการไปดูแลส่วน เอฟ ซี หน้าเวทีคือมีสิทธิ์เท่าเทียมกันอย่าสั่งใครอย่าแสดงความเป็นเจ้าของความสนิทแฮชแท็กบอกได้ไหมคนที่บอกยายคือใครมีข้อความที่คุณยายได้แสดงความคิดเห็นไว้ดังนี้ตอนไรอันมาสุรินทร์มีคนขอถ่ายรูปมีคนบอกยายว่าต้องให้รางวัลสองร้อยก่อนเลยไม่ได้ถ่ายได้ถ่ายกับคุณปลาเขาเลยถามชื่อยายว่าชื่ออะไรก็ไม่ได้บอกเพราะยายรักทุกคนในช่องยี่สิบสามกลัวเขาปลดยาย เอฟ ซี แฟนคลับไม่ว่าใครที่มีความคิดแบบนี้กับศิลปินทุกๆคนขอความกรุณาอย่าคิดแบบนี้เลยนะครับมันเป็นบาปไม่ต้องเสียเงินก็มาถ่ายรูปได้ไม่ว่าจะเป็นศิลปินท่านไหนๆน้องไรอันเองก็รอถ่ายรูปกับทุกคนถ้าอยากถ่ายหลังจบงานแต่น้องต้องนั่งในรถเพื่อความสะดวกและป้องกันหลายๆเรื่องนี่คือเรื่องจริง
ลูกน้อยกลอยตา สืบถามหา แก้วตา ของพี่ กลับจากงานเมียทั้งบ้านไม่มี เจ้าแอบหนี ทิ้งลูกหนี ไปกับใคร โอ้พุ่มพวงดวงมณี เจ้าแอบหนี ทิ้งพี่ ไปไหน ทิ้งลูกน้อยเหลือแต่รอยอาลัย ไม่ห่วงใย ดูหรือใจของแม่นา ลูกเจ้าร้องคราวใด ที่ปวดใจ แทบจะคลาง กล่อมลูกไปสะอื้นไปถึงนาง ลูกก็ครางพ่อก็ครางอยู่สอง คน กลับมาเถิดทูลใจ พี่ให้อภัยแม่หน้ามน อยู่กับลูกถึงจะทุกข์ จำทน ลูกหนึ่งคน เจ้าอย่าพ้นหนีจากเลย โถชีวิต กลับมาเถิดทูลใจ พี่ให้อภัย แม่หน้ามน อยู่กับลูกถึงจะทุกข์ จำทน ลูกหนึ่งคน เจ้าอย่าพ้นหนีจากเลย